อืม
เตรียมตัวกราบพระพร้อมกันเจ้าค่ะ
เอา
เตรียมตัว
คือว่าท่านได้เข้ามาก็มี
กรา บ กราบ กราบ
บ่ท่านได้เข้ามาก็มีหั่นนี่ เอาเลยเอาเลย
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้
อิมานิมะยังพันเต บังสกุลจีวรานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ
อืม เอา
สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุลจีวรานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญสา
อ่า
ธุ สาธุ สา ธุ
อนุโมทามิ เอ้าก็บ่ให้พรพร้อม ภัตตาหารโลด
เมาแล้วเอาสามเทือยัง
บ่ห่วยให้หลาย
ยังมาสามเทือยัง
โอ้ยคุ้มค่าอยู่ตัวนี้
ไว้
ใส่งานพระกรรมฐานเนี่ย
ทหารหรือเมา
เอาภัตตาหารกับบริวารเด้ ภัตตาหารกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้เด้ ภัตตาหารเป็นบริวารไปสา
สา ธุ
อ่า
สาธุ
เจ้าอ่อนไม่เฮ็ดได้ บารมีตั้งกันเด้อ
ผมซักตะกอน
อืมมันชักเลย
ซักตะกอนไหนปักสุขุมมา
อืม
ปักสุขุมมา
ชักผ้า บ่เพราะว่าชักผ้า ซักผ้าบัก
สาธุ
เอาได้บ่า ที่พวกบอก
อืม
มา
ตลกจังให้
มือไม่
มาไม่มาไม่
ว่าแม่ เด็ดมาแม่ อานะบ่อยากให้บอกเรียกบอกบอกไปแม่ บอกแม่
อืม อปโลกนกรรม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นั่นเป็นวาก่อนเห็นบ่นั่นว่าอะไร
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นวาก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคภันเตสังโฆชานาตุอายังปัทมภาโกเทรัสสะปะปุณติอวเสสาภานังหากังปะปุนันตุภิกขุจะสามเณราจะกาธาจะยะธาสุขังปริปุญชันตุ
สาธุ อืมแล้วแต่เด้
เอาอยู่พอได้ขอพอ
สัมโมสัมโมจังไหนก็ได้
มันสิสัมโมตะวันเท่าไหร่
อืมข้าเป็นสัมโมจังไหน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
ดีแล้วดีแล้ว
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
เพิ่นเทศน์แห้งแล้วล่ะ ผู้เทศน์ก็ได้
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา
อืม อ๋อ
จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถาสัพเพ
อินทิโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา เต ภวัตวันตรายโย สุขี ที กายุโก ภวะอภิวันทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
โนปลโด
วันนาโนปฏิภาณโน สุขัสสะกาตเมธาวิสุขังโสติกัจจติ อายุกัตวาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโน เด กายุยาสวะโหติ ยะทายาตุปปัสสติเต
ภวตุสัม
ปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสัมทานุภาเวนะสัทธาโส ทิภ วันตุเต
สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทามิ
เตรียมตัวกราบพระพร้อมกันเจ้าค่ะกราบ
อืมอืม เสร็จพิธีเนาะ เอามามาบัดนี้ยกมาภัตตาหารทั้งหลาย
สาธุเจ้าค่ะขอเจ้าหน้าที่นะคะช่วยกันลำเลียง ภัตตาหารนะเจ้าค่ะมาถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะเจ้าค่ะ
คน คนอย่างดี
อ่า
พิธีก่อนลูกเดี๋ยวพิธีค่อย อ่าลำเลียงมาเลยลำเลียงมาเลยกับข้าวเรา สองแถวเด้อหมายถึงว่าสองชุดกำกับใครจะมาแจกตรงนี้แบ่งกันตรงนี้
เลยลำเลียงมากแล้วแต่ว่าลำเลียง ท่านยกมากเดี๋ยวไว้
เปิดเอาออกเพราะว่าหนัง
ท่านยก ท่านยกมาเลยเพื่อนเพื่อนเป็นเรื่อง เป็นเพื่อนยกมาเลยจะเป็นลำเลียงเลย เดี๋ยวไว้ พาดพิงพาดพิงเหมือนกัน อาปาวัดมงคลธรรม เห็ดพุทธอุทยานพระพุทธรูปว่ามันหลายพันองค์แบบ ในเนื้อที่เท่าใดประมาณ ว่ามันแปดสิบไร่ร้อยไร่อยู่บ่ ฮะ โอ้ครูบาอาจารย์มาครบ
สาธุเจ้าค่ะในช่วงนี้นะคะคณะ